Miss Universe ไม่พอใจเดินออกจากรายการไม่ยอมให้สัมภาษณ์ต่อเนื่องจากพิธีกรถามคำถามที่ทำให้ฉันไม่โอเค เนื่องจากฟาติมา Miss Universe ได้ให้สัมภาษณ์กับรายการเทเลมุนโดซึ่งคำถามมันก็จะสืบเนื่องมาจากสิ่งที่นางได้เจอ และและบวกกับทางกอง Universe ก็ขยี้มาก่อนหน้านี้เกี่ยวกับการที่ให้นางออกมาพูดเพื่อรักษาศักดิ์ศรีของตัวเอง และก็นั่นเป็นประเด็นที่ทำให้หลายรายการสัมภาษณ์ไม่ว่าจะเป็นกรณีคุณวัฒน์มิสคัวติบัวพลาดปัญหาเกี่ยวกับคดีของคุณราอูลที่มีอย่างมากมายทำให้นางรู้สึกอึดอัดในการที่จะตอบนางก็เลย walk out ออกจากรายการ คุณพี่ปีเก้ก็ไม่เข้าใจว่านางจะอึดอัดทำไม เพราะว่าคำถามพวกนี้เป็นหนึ่งในกระแสที่ทำให้นางได้มงไม่ใช่เหรอฟาติมา เธอแล้วก็กอง Miss Universe ยังทำคลิปที่ให้ทุกคนรณรงค์ในการต่อสู้ และอยากให้ทุกคนมีเสียงที่จะพูดมันออกมา รายการเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยเขาให้แสงให้เธอพูดออกมาแล้วแล้วเธอก็ไม่พูด พฤติกรรมดูย้อนแย้งมากนะครับฟาติมาค่ะ นี่แค่เพิ่งได้มงเพียงไม่กี่อาทิตย์เท่านั้น ฟาติมายังโชว์ความเป็นลูกคุณหนูได้ขนาดนี้ก็ต้องดูกันต่อไปค่ะว่านางจะอยู่จนครบวาระหรือเปล่า